ไอ้ทิศตอนที่มึงเสพยาบ้าหรือยาไอซ์เนี่ย มันมีผลกระทบกับชีวิตประจำวันของมึงยังไงบ้าง ก็นอกจากร่างกายที่มันเปลี่ยนไปและความคิดที่มันเปลี่ยนไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปหมดเนี่ยและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ ก็คือเรื่องสิทธิ์ของตัวเอง เราจะไม่ค่อยกล้าไปปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง คืออยากจะบอกอย่างนี้นะว่าคนที่เสพยาบ้าหรือยาไอซ์เนี่ย มันเหมือนกับคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเองไป ไม่รวมไอ้พวกที่มันหลอนแล้วนะ พวกนั้นคือควบคุมสติตัวเองไม่ได้แล้ว คือหลอนแล้วรั่วแล้วคือป่วย แต่ถ้าในระหว่างที่ใช้ยาเนี่ยที่ยังไม่หลอนเนี่ย มันจะขาดความมั่นใจในตัวเอง แล้วไม่ค่อยกล้าไปปะทะกับใคร ยกตัวอย่างให้ฟังนะ เช่น ผมเนี่ยไปโรงพยาบาล แล้วเจอพยาบาลเนี่ยพูดไม่ดีใส่ ผมก็จะไม่ค่อยกล้าไปอธิบายชี้แจงเหตุผลให้เขาฟังหรอก กลัวเหตุการณ์มันจะบานปลายแล้วเดี๋ยว เขาจะเรียกเจ้าหน้าที่มา อันนี้ถ้าเขาเรียกเจ้าหน้าที่มาแล้วก็ตรวจเยี่ยว นี่ก็ตามนั้นเลย และไหนของที่จะพกไปเติมอีก เดี๋ยวจะพานมาค้นที่บ้านนี่ไม่เก็บไว้เป็นลูกอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ตามนั้นอีกอย่างเงี้ย ก็เลยเลือกที่จะเดินหนีซะดีกว่าเสียสิทธิ์ไปโดยปริยาย มีอยู่ครั้งหนึ่งผมกลับบ้านเลย หนีกลับบ้านแม่งซะอย่างนั้นไม่รักษา เสียสิทธิ์ไปเลยวันนั้น และในสังคมไทยเนี่ยนะ มันปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่จ้องจะเอาเปรียบคนที่เสพยาอยู่ คนกลุ่มเนี้ยมันมองออกว่าใครเสพยาหรือไม่ และคนกลุ่มเนี้ยมันไม่ได้มองคนเสพยาเป็นขยะนะ มันมองคนที่เสพยาเป็นถังอะไรสักอย่าง ที่มันจะใส่อะไรลงไปก็ได้ แล้วมันจะหยิบอะไรไปจากถังใบนั้นก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกนะ คนที่เสพยาเนี่ย เวลาที่อารมณ์มันขึ้นหรือมันโมโหเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นแค่100%มันขึ้นทะลุไปถึง200-300%ยิ่งโมโห ยายิ่งดีด อารมณ์ยิ่งขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวทิศกูถามจริงๆนะ พยาบาลคนนั้นน่ะ สวยไหม มากอ่ะแล้วมึงทำไมไม่เถียงเขาวะ กูแพ้ทาง